สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลก วันนี้นางจะมาจับไพ่ดูดวงนะคะถามในสิ่งที่หลายๆคนสงสัยอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับคดีดังของน้องชมพู่นะคะ ในศาสตร์ของนางนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมไม่ใช่ร่างทรงไม่ใช่เจ้าเข้าทรงนะคะแต่เป็นศาสตร์การจับเสี่ยงทายคำถามในการจับไพ่ป๊อปของนางนะคะจับไพ่ป๊อปของนาง นางดูตามตำราได้นะคะตำราก็ตำราโบราณโบราณตำราโหราศาสตร์นะคะวันเดือนปีเกิดเลขเก้าฐานเจ็ดฐานตามคัมภีร์โบราณมีหลายเล่มเลยค่ะนะคะแต่นะคะไม่ใช่ร่างทรงนี่คือการดูดวงกับตามตำราจริงๆไม่ได้มั่วและก็การจับไพ่นี้คือเป็นการเสี่ยงทายนะคะเสี่ยงทายแต่คนที่เคยดูกับนางจับกับนางก็น่าจะรู้ว่าไม่เคยพลาดอ่ะและวันนี้นางจะมาเสี่ยงทายอะไรนางจะมาเสี่ยงทายเกี่ยวกับคดีดังน้องชมพู่นะคะซึ่งหลายๆคนสงสัยว่ากลัวจะจับแพะเหลือเกินนะคะหรือว่าเป็นคนนี้แน่นอนนะคะใช่หรือเปล่าอย่างนี้นะคะมาอยากรู้นางก็จะมาถามให้มาฟังในคลิปนี้เลยตำรวจจะจับผู้ร้ายได้หรือไม่หรือจะจับแพะแล้วคนที่เป็นดังๆที่คนจับตามองอยู่เนี่ยนะคะจะเป็นผู้ร้ายตัวจริงหรือไม่มาฟังกันในคลิปนี้เลยค่ะในศาสตร์ของนางนะคะว่าความหมายคืออะไรนะคะสีแดงหมายถึงสิ่งที่เป็นจริงสำเร็จผลสิ่งที่ถามแล้วใช่เป็นจริงนะคะสีดำหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ใช่ที่ไม่สมหวังที่ผิดหวังในสิ่งที่ไม่ดีรูปภาพเป็นตัวแทนของบุคคลนะคะเป็นตัวแทนของบุคคลซึ่งถ้าพวกเป็นเกี่ยวกับรูปภาพแล้วก็จะมีติดมาอย่างนี้นะคะคิงอย่างนี้หมายถึงบุคคลเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้มีอำนาจหรือมีตำแหน่งหรือเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะสีผิวหมายถึงตัวแทนบุคคลนะคะเช่นอย่างนี้หมายถึงเด็กหนุ่มผิวขาวอย่างนี้ค่ะนะคะก็วันนี้นะคะหากเลขสิบนะคะเลขสิบหมายถึงเงินก็คือเงินมาเกี่ยวข้องหรือคนนั้นมีเงินหรือถ้าถามว่าจะมีเงินหรือไม่ถ้าติดเลขสิบมาแต่ว่าเลขเก้าดำหมายถึงจะเสียเงินนะคะถ้าหยิบเลขสิบมาแล้วติดเลขสีแดงหัวใจสีแดงมาอย่างเงี้ยเอแดงมาเลยเนี่ยคุณจะสมหวังแล้วจะมีเงินนะคะมันมีความหมายเนาะก็นางก็บอกความหมายบอกตัวแทนให้แล้วนะคะก็ไปชมคลิปกันเลยค่ะ ก่อนอื่น ลูกช้างลูกม้าก็จะถามถึงว่า คดีของน้องชมพู่ที่ดังๆอยู่นี่ ตำรวจจะจับผู้ร้ายตัวจริงได้หรือไม่ หากจับผู้ร้ายตัวจริงได้ ขอให้ออกมาเป็นสีแดง สีแดงทั้งหมดเลย แต่ถ้าไม่ได้ ได้เป็นแพ้รับบาปไม่ใช่ผู้ร้ายตัวจริง ขอให้ออกมาเป็นสีดำ ออกมาแม่นๆตรงๆเจ้าค่ะสาธุ สุดท้ายแล้วนะคะ ตำรวจจะจับผู้ร้ายตัวจริงได้อย่างแน่นอนค่ะ เห็นไหมคะ ก้าวแดงค่ะ แล้วก็พูดถึงนะคะ เป็นรูปร่างบุคคลนะคะ นี่ค่ะ ตำรวจเจ้าหน้าที่ช่วยกันมากมายเลยนะคะ หลากหลาย แต่สรุปแล้วจะจับได้แน่นอน ก้าวแดงค่ะ ไม่ใช่แพะนะคะ ขอถาม สำหรับคนที่สงสัยอยู่นะคะว่า สรุปแล้วผู้ร้ายเป็นลุงพลหรือไม่ เพราะหลายๆคนยังในโลกโซเชียลหรือว่า ตำรวจก็ยังไป บ้านลุงพลอยู่ตลอดเวลานะคะ ว่าผู้ร้ายตัวจริงนี่เป็นลุงพลใช่หรือไม่ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าหากไม่ใช่ลุงพลให้เป็นสีแดงแต่ถ้าเป็นลุงพลให้เป็นสีดำ ถ้าไม่ใช่ลุงพลสีแดง ถ้าเป็นลุงพลสีดำ เห็นไหมคะ ไม่ใช่ลุงพลนะคะเนี่ย ในไพ่นี้เป็นสีแดงหมดเลยแล้วก็ลุงพลนะคะจะพ้นมลทินด้วย นะคะ ผู้หญิงนะคะ เด็กผู้หญิงนี่แหละค่ะนะคะหรือวิญญาณของน้องชมพู่นะคะจะช่วยให้ลุงพล และพยานนะคะที่เป็นผู้หญิงทุกคนนะคะเลขสีเลขสีแดงหมดเลยช่วยลุงพลได้ค่ะนะคะ ว่าลุงพลแล้วก็มีพยานแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะจะช่วยลุงพลว่าลุงพลไม่ได้ผิดนะคะไม่ได้ผิดเห็นไหมคะเป็นสีแดงหมดเลยไม่ใช่ลุงพลค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะตำรวจจะจับผู้ร้ายตัวจริงได้ไม่ต้องกลัวว่าลุงพลจะเป็นแพะเพราะว่า เลขเก้าแดงหมายถึงที่ตำรวจจะทำถูกต้องแล้วค่ะ คลิปนี้สามารถแชร์ได้นะคะเพราะนาง พูดไม่ได้ใส่ร้ายใครนางจับไพ่ป๊อปตามศาสตร์ของนางคือศาสตร์ของนางคือหนึ่งคำถามจะดึงมาออกมาสามใบ แล้วก็หากคำถามสำเร็จผล หรือจริงหรือใช่ถูกต้องนะคะนางก็จะถามสีแดงสีแดงหมายสิ่งที่ใช่ สีดำหมายถึงสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีในคำถามของนางนะคะเลขสิบหมายถึงเงิน ในไพ่นี้ก็ออกมาแบบนี้แล้วค่ะ แล้วนางจะถามให้อีกนะคะว่าตำรวจจะปิดคดีจับผู้ร้ายตัวจริงได้ภายในเร็วๆไวนี่ไหมไม่เกินสามเดือนนี่ไหมหากได้ไวๆสำเร็จผลจริงก็ให้เป็นสีแดงถ้าหากมีอุปสรรคก็สีดำนะคะ อ่ะมาดูกันว่าตำรวจจะปิดคดีได้ไวๆนี้ไม่เกินสามเดือนนี้ไหมคะดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะมาดูเลยค่ะ แน่นอนค่ะ คดีนี้นะคะเจ้าหน้าที่มาอีกแล้วค่ะ นะคะ จะปิดคดีได้เร็วๆนี้ดังที่พูดแน่นอนนะคะเจ้าหน้าที่ทำงานดีมากจะปิดคดีได้ภายในไม่เกินสามเดือนนี้แน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่แหละค่ะ ได้ปิดคดีแน่นอนแล้วเจ้าหน้าที่นะคะจับถามถึงเจ้าหน้าที่ทีไรเจ้าหน้าที่ออกมา เต็มทุกทีเลยนะจับสามใบก็เต็มสามใบแล้วก็แดงแล้วไม่มีอุปสรรคค่ะเจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะช่วยกันถูกทางเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและดูรอดูต่อไปว่าจริงอย่างที่นางพูดไหมแต่ศาสตร์ของนางที่ดูมาหลายๆคนก็ดูกับนางไม่เคยพลาดค่ะ ทำดีได้ดีทำกรรมย่อมได้รับกรรมนี่คือเป็นเรื่องจริงและไพ่ของนางไม่ใช่เป็นการเข้าร่างเข้าทรงนะคะเป็นการทำนายเสี่ยงซึ่ง เสี่ยงทายทำนายแบบไพ่ป๊อกเฉยๆนะคะก็ โปรดพิจารณาญาณในการรับชมแล้วก็คนที่ดูกับนางอยู่ก็รู้กันดีว่าแม่นไม่แม่นนะคะ รอดูต่อไปค่ะนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามนางค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะถ้าหากใครเดือดร้อนจริงๆมีคำถามที่จำเป็นต้องถามนางนางดูให้ฟรีนะคะทักได้ที่ข้อความ Facebook ละอองดูลั่นนะคะแต่ถ้าอยากให้ดูที่ตรงนี้นะคะก็ ทักมาหลายๆคนนะคะแล้วนางจะมาไลฟ์สดให้จับให้ถามได้นะคะก็รอติดตามนางไว้ถ้าอยากรู้นะคะติดตามนางไว้คุณสามารถถามนางได้เลยนะคะซึ่งการถามของคุณนะคะไม่จำเป็นต้องใช้วันเดือนปีเกิดแค่ชื่อเล่นคำถามสีผิวของคุณเท่านั้นค่ะบอกแค่ชื่อเล่นและคำถามสีผิวก็สามารถดูกับเราได้เลยคุณอยากรู้เรื่องอะไรถามได้นางมาไลฟ์ให้คุณได้สำหรับวันนี้นางไปก่อนนะคะหากชื่นชอบก็ฝากกดแชร์ คลิปนี้สามารถแชร์ได้เพราะคลิปนี้ไม่ได้พาดพิงถึงใครไม่ได้เสียหายอะไรในคลิปนี้นะคะขอบคุณที่รับชม